อืม
โอ้เนาะ
อ่านพ่อเลี้ยงมาแล้ว
มาแล้วบาดนี้
จ้าติ
ทุเบิ่ง
โอ
ทุเป็น้บ่
ย
ทุทุทุ
ทุ
ทุเป็นบ่
ว่านี่พอมาหอดทอดให้พอเบิง
ใครจะเอาตัวนี้
แม่นบ่
อ่า
แม่น
เออ
ดีใจ
พอเพิ่นมาฮอด
ทอดรถช่องเฮียงกันเลย
ตอนแรกคุณแรกสิเห็น
อ่ะเปิดภาพมาอีกพี่น้อยเนาะตอนนี้ก็อยู่บ้านน้องกันพี่น้อยเนาะบ้านน้องกันเมืองท่าแตงแขวงเซกองพี่น้องยังเป็นลาวใต้ของเฮาคือกันพี่น้อยเนาะป้าโธ่มื้อนี้มาอัปเดตอ่าบ้านน้องฟ้าแฝดนั่นเองพี่น้อยเนาะก็มีอ่าเล็กตะซอยแต่ว่าอันนี้มาให้เพิ่นนมเนาะพี่น้องเนาะนมเล็กตะซอยนี่ทั้งอ่าแม่พิมพ์เพิ่นฝากมาทางบ่เจ็บเนาะพี่น้องบ่เจ็บก็ต่อให้มาทางบาโกพี่น้องเนาะเพิ่นฝากมาก็มาให้น้องฝาแฝดทั้งสองเนาะพี่น้องเนาะอยู่บ้านน้องกันเมืองท่าแตงแขวงเซกองอันนี้พี่น้องให้เราไต่เอาอ่ะก่อนอื่นก็กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวโก้ชนบทสปปลาวพี่น้อยเนาะมามื้อนี้ก็มาอัปเดตทางบ้านลูกครึ่งไทยลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะครึ่งไทยลาวแต่ว่าได้ยินข่าวๆว่าพอเพิ่นมาแล้วพี่น้อยเนาะพอเพิ่นมายามยามลูกแล้วพี่น้อยเนาะป้าโตช่วงนี้ป้าโตบัดนี้ขึ้นเฮือนตอนใดแม่เฒ่าอันนี้บ่เออโตให้เด็กน้อยมาเอานมนี่แน่เฮือนหลังนั่นบ่
แม่นลมพัดตรงหนึ่งเบิ้งซื่อๆเจ็บจะได้เจ็บ
มามาแล้วบัดนี้ อ๋อ ดีใจแล้วบัดนี้มาแล้วบัดนี้
อืม
โอ้โธ่
อ่านพ่อเลี้ยงมาแล้ว
มาแล้วบัดนี้
จ้าติ
ทุเบิ่ง
โอ
ทุเป็น้บ่
ย
ทุทุทุ
ทุ
ทุเป็นบ่
บ่ได้ครอบเพิ่นมานั่งโกะเอ้ย
ทุ
อืม
อันเฮาเทืองงมวยพิษบักใหญ่บ่ได้บอกเฮาว่าเจ้ามันผูกแขนคิดว่าเฮานี่จะให้เจ้าเลยเพิ่นให้บ่แม่นเพิ่นเฮ็ดลูกบุญธรรมเขาว่าเพิ่นเลี้ยงซอย
เนี่ย ฮะ นี่บ่ โอ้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 เออ เออเออบ่
เพิ่นก็เช่าบ่อุ้ย
ให้
แม่น
<laughs>
บ่เข้าใจ
อืมแก้เพิ่นก็ได้นี่
คิดว่าเฮานี่ เออสิคายสิพิมพ์บ่แม่นเขาว่า
ทุทุเป็นนะ เออ อืม
อ้าวทงขนม
ตกลงมาแล้วบาทนี่
ทุจ้า
เฮ็ดจะได้ลูกจะได้จะได้ถูกบ้าเบิ่ง
เป็นบ่เป็นบ่ทุจ่าทุจ่าเบิ่ง
ทุจ้าไหม
ถูกเบิ่งถูกเบิ่งหา
ทุเบิ่งทุเบิ่งทุจ่าเบิ่ง เอ้ย
อืมทุจ้านะ ทุจ้า
อืมตัว
ทุจ้า
ว่านี่พอมาหอดทอดให้พอเบิ่ง
ใครจะเอาตัวนี้
แม่นบ่
อ่า
แม่น
เออ
ดีใจ
พอเพิ่นมาฮอด
ทอดรถช่องเฮียงกันเลย
ตอนแรกคุณแรกสิเห็น เราไปสวนไปเบิ่งที่
เพิ่นไปน้ำปลาเพิ่น
อืมอืม อืม
เอาละ
เพิ่นไปน้ำปลาเพิ่นอยู่พุ่นบ่
อืม
เพิ่นชวน
โอ้ดูดเป็นดูดเลย
วันละปลูกก็เป็น
ไปน้องกะนั่นบ่
ดูดเป็นดูดเลย
เป็นโอกาส
เอ้ยตอนเช้า
ตอนแรกเรามาจากมือเลยเรามาเฮาห้างก็ฮอดบ้านเองบ่
บ้านนี้
มาหอดหันดนแล้วอยู่กุดอยู่จำปาสัก
อืม อืมอืม
แล้วเอาเมียอยู่พุ่นบ่
เอาเมียจำปาสัก
อืมเพิ่นเอาเมียอยู่จำปาสักอีก
โดย
แม่เมื่อผลไปได้ไปพอ คนทำงานผลก็เอาคนทำงานอย่างมาอีกคือเก่า
อืมอืม
มันผลก็ <laughs> แม่ว่าเจ้าตั้งอึดคนไทยเนาะ <laughs> เพิ่นว่าอยากได้แต่คนลาวกว่าอึดคนไทยคนไทยนะแสดงว่าคนไทยบ่มีไปมักจังหรอก เพิ่นก็ว่าบ่หายดอกแม่ว่า โอ้ยหาเมียคนไทย
วันนี้เอาเมียใหม่เอาเอาเมียคนลาวอีกเนาะ
เออเอาเมียคนลาวอีก
อืม ก็มายามลูกแล้วเนาะแล้วได้หยังในมายามนะให้
โอ้ยราชมาผูกแขน
มาผูกแขน
บ่หันอาชนเผ่าเฮาหันมันบ่ได้เอิ้นลูกเพิ่นเอาเมียไหมค่ะเพิ่นบ่เอาบ่เป็นหยังเอาเมียใหม่คือว่ามาขมาคันดอก
เออ อืม อืม
ขมาลูกคันสิเว้าง่ายๆขมาเมียผู้ตาย
อืมอืม
นั่นนะมาผูกแขนเฮาเอิ้น
อืม
หมูตัวนึง
อืม
ก็บ่มีหยังลวงลายดอกคันเพิ่นมีก็บ่ติแล้วหากเพิ่นคือสิบ่มีก็เบิ่งมันมาก็ตัวเป่า
อืม อืม
หมู่ก็ยังอายเพิ่นไปหาซอกน้อง
อืมอืม
บอก
อายเพิ่น
ว่าหา
ซอกเอา
นี่แหละพ่ออันนี้พ่อเลี้ยงฟัง
หมู
เออเออ
อยากไปหาหมูน้อยพอเป็นฮีต
พันมาไปแต่เช้าไปหาหมู
อันมาพุ่นเพิ่นไปยุกทง
ไปยกธง
ยกธงอู้ไกลเติบได้ยกธง
จักแม่เพิ่นไปหาอยู่พุ่นเพราะว่าไปหาอันนี้เงินหันบ่พอลูกมันแพงไปหาปันน้ำพี่น้ำน้องเผื่อมี
อืม อืมอืม
ดอก เงินเพิ่นก็น้อยเดียว
มันก็เอาเมียเพิ่นมานี่บ่หรือว่าเพิ่นมาไม่
บ่ได้เอามาหั่นแหละแม่บอกหั่น
เมียค่าเมียมาบ่ได้ ก็เลยละมาผู้เดียว
อืม
ว่าเจ้าคือบ่เอาเมียเจ้ามาคัน
สุดหน้าอีกแล้วว่าสิพามา
คันเมียเจ้าบ่ได้มาก็ถือว่ามันก็แล้วแต่แต่เจ้าทั้งเมียเจ้าก็บ่ได้เอิ้นเพราะว่าลูกเขา
อืม อืมอืม
เอิ้นนั่นน่ะเออเพราะว่ายังสิมาใหม่
เฮ้ย <laughs> ได้กินขนมแล้วไหม
อืมดีใจแด
อื้มอืมอืม นี่นี่
ถูจ้านะติถูจ้านะติ
โทษดำเบิ้ง
ถูจ้าไว้
ถูกบ้างหันมามถูกบ้างหัน ถูกถูกพอบ้างถูกบ้าง
ถูจ้าไว้
ถูกงามถูกงามมาถูกงาม
ยังคากิน
โอ้ยมาแต่กินบ่ได้ดอก
มอแต่กินอยู่นี่
อืม
ยังกินอยู่
กินหิวแห้ง
พอดีที่ ทิศหนึ่ง
ลายมือ
บ่ได้กิน
เด้แม่ต้มนี่แม่ต้มข้าวนี่นี่
อืมอืม
ต้มให้เพิ่นกินลูกเอ้ยเพิ่นไผกลางคืนบ่ได้กินนี่เด้
อืมอืม
นี่เด้ข้าวนี่
ต้มข้าว
ต้มข้าวเอา
ต้มข้าวให้ลูกกินบ่มี
อืม
เอาน้ำ
เงินไปซื้อมากินน้ำ
ข้อยก็บ่ได้ไปถ่ายคลิปหลายมื้อคือกันนะบ่ได้บ่ได้ไป
มันให้กลางคืนบ่ได้กินนะลูกเอ้ยหั่นเด้
อยู่บ้านอยู่พุ่นอยู่ลิเจียงพุ่น
น้ำข้าวก็บ่ติดก็กินนอน
บ่ได้ไป บ่ได้ไปถ่ายคลิป
พอดีทิศหนึ่งบ่ได้กินนม
อืม
อด
ข้อยก็โซ่
มื้อนี้ซ้ำสิกินนะบัดนี้
วานนี้
นี่เขาก็ฝากด้นแล้วเขาฝากทั้งบ่เจ็บ ให้พวกอยู่เอ่อ ทุ่งหวายเพิ่นคือกัน แต่ว่าบ่เจ็บเพิ่นเอาบ่ทันได้เอาไปพอดีมาให้นี่ซะ มาให้เด็กน้อยอยู่นี่ บ่แล้ว
อิ่มแล้วอันนึงก็อิ่มแล้วลูกมาแกะไม้เด้อสิทิม
อิ่มแล้วมานี่ เพียงแค่แคทหนึ่ง แต่ด้นแล้วก็ฝากส่องฝนพุ่นแหละ บ่ได้แก๊สมันเปียก
ก็คิดว่าพวกลูกนี่ เศร้าแล้วบ่มาดูแลคือมีบ่เห็นแต่ว่าแต่เก่าเพิ่น
โดนๆเทื่อข้อยยังบ่ได้ไปถ่ายคลิปเป็นทิศเป็นเรื่องบ่ บ่ได้ไปบ่ได้มาถ่ายคลิป มื้อนี้ฮะก็มา เขาขึ้นเฮือนอันนั้นซาลีก็ยังบ่ได้ไป บ่ได้ไปยามมัน เนี่ยแหละว่าสิไปมื้อนี้เพื่อที่เข้าไปจะหน่อย หาบาดเจ็บเพิ่นบาดเจ็บเพิ่นก็อยู่หันเด้
อ๋อ
เพิ่นไปถ่าย เพิ่นไปคุมื้ออยู่ดอกบาดเจ็บเพิ่นไปคุมื้อ ไปถ่าย ช่วงนี้ก็ค่าแน่อยู่ เฮือน มีงาน
นี่ก็ขาบ่ได้ไปใช้ตัวเองก็บ่สบาย เฮ็ดหนักบ่ได้ค่ะ
ขึ้นสวนให้ยังบ่ทันได้ขึ้นไปเบิ่งสวนอีกซ้ำ
ตัวนี้อ่ะ
มันสิกินบาดเด้
อืม
นะ แต่
พวกแม่ก็ใส่เพิ่นผู้เดียวเนี่ยก็เจ็บไปโรงหมอวานนี้
อืม
หมดในเฮือนใส่คนผู้เดียว เพิ่นเจ็บแล้วแล้วแหละบ่ได้กินช่างแหละแม่นี่
อืม
อยากสิปบเพิ่นไปทางใดล่ะบัดนี้
อืม
หม่ำน่ะ ปบตรงคนหน่อยปบตรงคนเฒ่าแหละ
ตามสิกินไล่บาดนี่ มื้อแลงบ่ก็สิเฮ็ดฮีตพอพุ่นน่ะ
แม่นมาแล้วมาแล้วเพิ่นสิได้มา
คันได้หมู่ก็แม่นมื้อแลง
มาแต่ไร่แต่สวนแล้วมานำเก่าไปนำเก่า
อืม
ค่ำ
เพิ่นไปชวนไผมานี่
เพิ่นไปเบิ่งสวนอันนั้น อันบอนเพิ่นปลูกหั้นแหละแต่ข้าวยังเมียเพิ่น
เออ
กระทางนะท่านได้ปลูกเอื้อยปลูกให้
เออเออ
ผู้นั้นละปลูกนะผู้เลี้ยงสองคน
อืม
อยากอายเพิ่น
อันแรกเพิ่นไปเบิ่งบอนที่เพิ่นเคยเฮ็ด
อืม
ไปนำเอื้อยแน่
วันนี้เอาเมียใหม่มาก็ยากแล้วเนาะมันนี่เนาะ
ยากแล้ว
ยากอีกแล้วอยากเสียส่วนเสียมอนอยู่นี่
บ่มีแล้วเพิ่นบ่ได้มาแล้วมันจะเอาเบิ่งซื่อๆหมดสิทธิ์แล้ว
อืม อืม อืม
ใส่เต่าเนาะอะ ใส่เต่าเนาะ เต่าเบิ่ง
หมดสิทธิ์แล้วเจ้าบ่ได้มาเบิ่งแต่ทางนี้บ่ได้ขาดให้ดอกว่าบ่ได้มาเจ้ามาเฮ็ดให้ลูกก็แฮ่งดี
อืม
แต่เจ้านั่นหมดสิทธิ์มา
อืม อืม
ลูกเมียทางนั้นเด้สินะอนุญาตจะบ่
ดูดีๆ
แม่นแหละ ทางนั้นก็ยัง
ได้แต่มาเบิ่งก็ดีใจ
ใส่โต๊ะอันหนึ่งอีก
อืม
แล้วนะ
มาเบิ่งมาแย่งมาอันนี้แหละ
อืมมาจอบมาเบิ่งก็พ่อว่าลูกบ่ลงพ่อพ่อบ่ลงลูกว่าง่ายๆซะ
อืมอืมแม่น
เออส่ำนั้นก็เอาดีใจแล้วบ่ว่าหยังเฮาสิเมตตาแต่ตัวเองก็บ่เป็นดอกลูกเอ้ยเฮาก็บ่เมตตาแต่ตอนกรรมแหละเบิ่งเขาเบิ่งโต
อืม มันนี่
เขาก็ลูกเนาะแพ้บ่คิดฮอด
อิหยัง
เลี้ยงลูกในความฮักมีแต่ลูกแหละ
โอ้ อืม
คิดใส่ใจแม่แหละครับแต่ว่า
อิ่มแซ่บบ่บาดนี้
เต่านี้มันกัดบ่ล่ะ
เฮาสิเฮ็ดจน
ปื้อ
โอ้ยสิเป็นบ่ดูดเนี่ยนี่
เต็มเหือเต็มแหงคือแต่เก่าก็บ่ได้แล้วโต
เป็น
อืมหัวนมจะเบิ่ง
ได้เอาเมียใหม่ละ
จน
อืม
สร้างครอบครัวบ่อนใหม่นะมันก็บ่ได้เต็มใจเฮา
ขาดเบิด กัด
จ้า เห็นหน้าเห็นตามาเบิ่งลูกโอ้ยังว่าโอ้เขาเป็นห่วงได้ลูกก็ดีใจ
เออคันเขาเป็นห่วงลูกอันนี้เขา อืมตัวพี่น้องไง มาอัปเดตคือเก่า มาเบิ่ง ลูกครึ่งไทยลาว แต่ว่าพอเพิ่นเอาเมียใหม่แล้วเนาะ
แม่น
เอาเมียใหม่อยู่เอาเมียกับเมียคนลาวคือเก่าเลยนะพี่น้องเอ้ย เอาคนอยู่จำปาสักนี่มาเนี่ย เอาอยู่จำปาสักอีก เอาเมียลาวอีก บ้าสมสิกินบาดนี่
อืม อืมต่อยดีเลย
ทิศหนึ่งบ่ได้กินนม <laughs> เออจ้ะ แต่แพงขนาด
ทูจ้าเบิ่ง
เป็นบ่สูจานะ
ทูจ้าไหมอ่ะทูจ้าทูจ้า
อันนั้นเป็นแต่ยามนอนน่ะสิเข้ามานอนแล้วทุ
ทูจ้า อืมทูจ้า
อืม
อืม
อืมทูดเลย
เนาะเอา เฮ็ดงามๆมาหันไปเช็ดจุบๆค่ะ
อ่ะทูจ้าอ่ะทูจ้าทูจ้า
บ่
ทูจาเป็นบ่
ทูจ้าทูจ้า
ถูบ้างค่ะถูบ้างถูอันน้องหันถูบ้าง
อืมทูจ้า
<laughs>
ไหลไปข้างหลังอันนี้
เออมันนี้
จ้าเด้อขอบใจเด้
แม่พิมพ์มันซื้อมาแต่ดนละแม่พิมพ์มันฝากมาทางบ่เจ็บ
อ
เพิ่นให้บ่เจ็บเอาไป แต่ว่าบ่เจ็บเพิ่นก็ต่อทางบ่าวโกอีกมาอีก
เอาตัวนี้ได้ชื่อลาวไทยบ่
ฮะ
โกะใช้ชื่อให้ลาวไทยบ่
อ่า
อืม
ลาวไทย <laughs> ชื่อลูกครึ่งลาวไทยเฮ้ย
ลูกครึ่งลาวไทย
อ้าวเฮ็ดบาดนี้ อ้ายกับน้อง แบ่งเอาโลด
ปั้นเบิ้งหันปั้นเบิ้งไปสิปั้นนะปั้นเบิ้ง
งานเอาโลด ปั่นกันเบิ่งหา ปั่นกันเบิ่งเป็นบ่
ปันหันบอกกี่ทีปานใดนี่อีนี่กี่ที
<laughs>
กี่ที นะฮะ
ปั่นกันปั่นกัน ญาติโลดบาดนี่ของใครของเราแล้วบาดนี่ อืมอืมเฮียบัดละ
โอ้ยยายแล้วนะตอนนั้นน่ะ
อ่ะจุบกัน จุบกันเบิ้ง
จุบกันมาหันเป็นบ่
อ่ะจุบกันเบิ้ง จุบกันเบิ้ง ทางนี้ทางนี้ปิ้น ปิ้นทางนี้อ่า
หักกันเบิ้งลูกหักกันเบิ้ง
อ่ะหักกันอ่ะจุบกัน
หักน้องหักน้อง
จุบกันจุบกัน
จุบจุบ อ่ะจุบ
อืม
อ่ะจุบตี อืม
นั่นนั่นห่วงหลินปุ่น
หัวลิ้น
ห่วงหลินปุ่น
จุบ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 แก้มจุบแก้มไหม
อืม จุบเบิ่งจุบเป็นบ่
จุบแก้มนี่จุบแก้ม จุบจุบ
น่ะยาเจ้าหันจุด
จุบอืมพูดคอเลยอืมขอยังอีกลูก
ฮะ
ขอยังอีกบาดนี่
เด้ได้จุแล้วเด้ขออีก
คอได้หัน หันเห็ดตัวนะคอถูตีถูตี
ขอยัง
คอเพิ่นก็ถู
ขอยังฮะ
ทุติ
ถูเบิ้งฮะ
ถูเบิ่ง
ทุติ
คอแล้วก็ถูตี
อ่าตัว
ดื้อ
ทำสิกินแล้วบ้านนี่นี่
เสือเขาไม่เท้ายิบเอง
อืม
ส่งนี่
ฮะ
อ่าสุบาอาสุบา
บ้านนี่พี่
โดย
ส
น้องเนาะ
สวัสดีเด้อ
ุ
โดย
บาสุ
อ่าตัว นี่ญาติกันแล้วพี่น้อ้ง
ดีเด อนี่
<laughs>
มาเลี้ยงมาจอยเนาะเป็นผู้ใจดีเนาะ
อืมตัว อันนี้ก็คือทางนม ทางแม่พิมพ์เพิ่นฝากมาทางบ่เจ็บแต่โดนแหละ
คุณพี่เลย
พอดีให้เบาโกมาเป็นสะพานบุญครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าตัวทางแม่พิมพ์เพิ่นก็อยากให้เอื้อย อวยพร ทางแม่พิมพ์เพิ่นเลย ขอบอกขอบใจเพิ่นที่เพิ่นฝากนม
โดยก็ขอขอบมกขอบใจหลายๆเด้อแม่พิมพ์ที่ช่วยเหลืออุดหนุนน้องช่วยเหลือน้อง
ผู้ใจดีช่วยเรือ ขอให้โชคให้เฮงต่อไปขอให้โชคให้มาน
ขอให้โชคให้มานเฮ็ดเวียกก็ขอให้
ให้ลาภให้รวยได้
ยั่งยืน
อืม
ที่อยู่ที่ไป
ช่วยเสเรือลายบอล สาธุขอให้อยู่ดีมีแห้งขอมีความสุขความเจริญต่อไปเด้อผู้เมตตาสงสารกำพร้ากำพร้อยผู้ทุกข์ผู้ยากขอเพิ่น
อืม
เอ่อเป็นผู้รักพักใหญ่ให้ห่างให้มีให้มียิ่งๆต่อไปหลายกว่าหันเด้อ
โดยว่า
ขอให้มีความสุขความ
ทางนั้นก็
สิบอกเด้อ
เจริญกับพร้อมพ่อโกะเนาะเพิ่น
เออ
โดย
ผู้มาสีทิศแนวทางติดตามขอให้
ทางทำจิลินแล้วพี่น้องเอ้ย
มีอัน บุญกุศลต่อไปนำกันเด้อ
อย่าลืมอย่าลืม <laughs> ทางนั้นยืนนะพี่น้องเอ้ย ทำจิลินแล้วมัน
ดื้อหลายดื้อหลายเพิ่นดีใจหลายนี่
ดีใจได้ขนมแล้วพี่น้องเอ้ย
ดีใจหลายนี่โอ้ย
เออ
อ่าโอ้ทานาทุเลย
ถูเด้
เอาทุทุ
ถูจ้าถูจ้า
อผู้มาช่วยถูเด้อ
บัดนี้ เอาเอาทุทุ
ขอให้รวยหลายๆมาเลี้ยงผาเด้อ
เฮ้อพี่
ขอให้รวยขอให้หั่งให้มีให้รวยกว่าเก่าขอให้
อ่าได้ แนวนี่แหละพี่น้องเอ้ยพี่ทางนี้เอาซับจิลินบึ้นๆแล้วบัดนี้ ได้กองนมให้เพิ่น มื้อละหน่อยมื้อละหน่อยให้กิน แต่ว่าพอเพิ่นก็มาแล้วพี่น้องมาเยี่ยมมายามลูกเพิ่นเนี่ย
ได้ขนมช่องทงมาให้ลูกลาวก็บ่มีต้น
อ๋อเด้อ แล้วก็บ่มี
อืม
มันก็มาก็
ทง
หลายมื้อแล้วแต่ว่าเราค้างอยู่ปากเซเนาะ เอาจำสิลินบาดนี่ เต็มที่เลย เพราะว่านมนี่ก็เป็นนมทาง แม่พิมพ์เพิ่นฝากมา ก็เลยบ่ให้บ่โกเป็นสะพานบุญพี่น้องให้ทาง เด็กน้อยลูกครึ่งไทยลาวนี่ซะ เบิ่งเอาเมื่อขึ้นนี่นี่นี่เฮ็ดจะจะเอาเมื่ออะไรได้บัดนี้ เอาบ่
อืม
เอาบ่
อ่านกอดเลยเด้
ไปบ่เมื่อนำควายบ่ ไปบ่ ไปบ่ ไปบ่เมื่อนำควายบ่ ไปบ่ ไปบ่
คุณเฮ็ดรถนะ
เอาสำเร็จบ่นะบ่ให้ไปนะนี่นี่นี่ เมื่อนำควายนะไป
สาวกินนมก่อนจังไป
เอาจำชลินบาทนี่พี่น้อยเนาะ
ขอมกขอบใจหลายๆ
สาวกินนมก่อนจังไป
เอา
เด้อ
เอา
โดย
แม่พิมพ์เด้อ
ใจเด้ อ
โดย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 
ขอมกขอบใจหลายๆขอ
ให้หลับให้รวย
หน่อย
ให้ร่ำให้รวยได้
พอมันเฮงมัน
ปรารถนา
<laughs> โดย
มานต่อ
สิ่งใด
ส
ไปเด้
ขอให้ได้สมความ
าธุ
อ
มุ่งมา่ปรารถนาเด้อแม่
เออ
โดยโดย
พิมพ์เด้อให้สุขภาพแม่พิมพ์แข็งแรงเด้อ
ให้มาช่วยมาเรือทาง
หน่อยหน่อย
เจ็บสุขไข้ สาธุขอให้
อือฮึ
ร่ำให้รวยเด้อแม่พิมพ์เอ้ย
โดยอ่ะ มีจะสั้นแหละกลับคือกันแล้วนี่สิไปต่ออีกบางที
เอาสุขมาใส่ไปตลอดปลอดภัย
ไปทางบ้านน้อง ชาลีน้องเดิมคนแหละ
ใจใจก็ให้มีความสะดวกเด้อโกะเด้อ
บ๊ายบายนะติ
บายบายแน่บาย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 ไปเฮ้
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ย บายบายเป็นอีกคนนะคนนะคนนะ
ใจใจมาให้ของให้ค่าเด้
เธอ
อ
ดีใจได้ได้ได้ขนมเลย
พอเด้อ ให้สะดวกสบายเด้อพอเด้อขี่รถขี่ลา
ได้นี่